สวัสดีค่ะ พบกับสวนแลนาเฮากันอีกครั้งนะคะ วันนี้สวนแลนาเฮาจะพามาเรียนรู้การ การทำเชื้อราไตรโคเดอร์มาโดยการขยายหัวเชื้อนะคะ เรามาดูอุปกรณ์และวัตถุดิบที่เราใช้ทำนะนะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกก็จะมี ข้าวค่ะ ข้าวเราจะหุงแบบสุกๆดิบๆนะคะ เราจะไม่หุงแบบสุกค่ะ ก็คือจะเป็นข้าวขาว หรือว่าข้าวหอมมะลิของเราก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้อัตราส่วนก็คือข้าวสามส่วนต่อน้ำสองส่วนนะคะ หุงให้แบบสุกๆดิบๆค่ะ แล้วก็ อันต่อไปก็คือจะเป็นหัวเชื้อนะคะ หัวเชื้อไตรโคเดอร์มาค่ะ ก็คือ จะมีแบบน้ำนี่ค่ะ แบบน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบผงค่ะ ตัวนี้เกษตรอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ให้มานะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะ ที่อนุเคราะห์หัวเชื้อให้กับเรา วันนี้เราจะทำทั้งแบบหัวเชื้อแบบน้ำแล้วก็แบบผงนะคะ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นถุงแกงค่ะ ซึ่งวันนี้เราใช้ขนาดหกคูณเก้านิ้วค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ใช้ได้หมดค่ะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะเข็มหมุด แต่วันนี้เข็มหมุดหาไม่เจอก็เลยได้เป็นเข็มเย็บผ้ามาแทนค่ะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ใช้แทนกันได้ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ เจลแอลกอฮอล์ที่เราต้องใช้ล้างมือฆ่าเชื้อนะคะ เวลาทำทุกครั้งต้องล้างมือนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อเรามีเชื้อโรคในมือ จะทำให้ ไตรโคเดอร์มาของเราไม่เป็นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะจะมีหนังยางค่ะ ที่ใช้รัดถุง นี่ค่ะ ตัวนี้เราก็ทำได้สี่ถุงแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะตักข้าวค่ะ ใส่เข้าไป ในถุง แล้วก็ เราจะหยดหัวเชื้อลงไปประมาณสามหยดนะคะ แล้วทำการมัดถุง นี่ค่ะ มัดถุงให้แน่นนะคะ มัดปลายๆนะคะ ไม่ต้องแบบ ไม่ไม่ต้องมัดตรงช่วงกลางนะคะ มัดตรงปลายๆ เพราะว่าเขาจะได้มีพื้นที่เหลือนะคะ ในในการวางข้าวค่ะ แล้วก็ เขย่า หัวเชื้อให้ให้เข้ากันกับข้าวนะคะ ต่อมาก็คือใช้เข็มค่ะ ใช้เข็ม แทงลงไปนะคะ รอบๆปากถุงค่ะ เพื่อที่ให้เขามีรูระบายอากาศ เพื่อที่จะมีจุลินทรีย์เขาจะได้แบบ มีอาหารค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะแทงรอบๆนะคะ ลงไป ประมาณยี่สิบรูก็ได้ค่ะ พอเสร็จแล้ว เราก็จะเอามาวางไว้นะคะ นี่ค่ะ วางไว้ เราวางไว้ในอุณหภูมิปกติในห้องนะคะ อย่าให้โดนแสงแดดนะคะ วางไว้ในที่ร่มค่ะ แล้วเราก็จะดึงปากถุงตรงนี้ขึ้นมานิดนึง เพื่อที่ให้เขาพองๆค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วเราก็วางไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ อย่าให้โดนแสงแดดนะคะ วางไว้ในที่ร่ม ใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ด วัน ก็จะได้หัว เชื้อราไตรโคเดอร์มา หรือว่าเชื้อราเขียว พร้อมใช้งานค่ะ วิธีการใช้ก็คือเรานำไปผสมน้ำนะคะ หนึ่งถุงต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ใช้ฉีดพ่น ข้าวหรือว่าผักใน ใน ในสวนในนาค่ะ เวลาเราฉีดพ่นนะคะ เราจะฉีดพ่นเฉพาะช่วงเช้าและช่วงเย็นค่ะ ช่วงเช้าก็ใช้เวลาประมาณ หกโมงถึงเก้าโมงเช้าค่ะ แล้วก็ช่วง ช่วงเย็นก็คือบ่ายสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะคะ เชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือว่าเชื้อราเขียวก็จะช่วยเรื่องโรคในพืชนะคะ เป็นพวกโรคเชื้อราต่างๆ หรือว่าไหม้คอรวง แล้วก็เกี่ยวกับโรครากเน่าค่ะ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ จะช่วยได้มากเลยค่ะ เราใช้ฉีดพ่นป้องกันนะคะ ป้องกันโรคพวกนี้ แต่ว่าถ้าเป็นแล้วก็คือมันจะแก้ไขยากค่ะ เหมือนเราสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ พืชผักของเราแล้วก็ข้าวของเรานะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนตัวหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยค่ะ สามารถขอได้ที่เกษตรอำเภอนั้นๆที่ท่านอาศัยอยู่นะคะ เอ่อ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเรานะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องสวนแลนาเฮาให้ด้วยนะคะ ท่านไหนมีข้อสงสัยหรือว่าอยากทราบก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนอยาก อยากจะแนะนำเราก็ยินดีรับฟังนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ